ป๊าด สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พี่น้อง สบายดี สบายดี วันนี้เป็นวันที่ฝนตกพี่น้อง หว่าง 3-4 มื้อก่อนหั้นอากาศดีดีอะนะ ขึ้นมาฮอด 20 องศา แล้วมื้อนี้หั้นฝนตก ตอนอากาศดีปุ๊บนี่ดอกไม้ก็เริ่มบานงามๆ พี่น้อง นั่น ฝนตกน้ำก็ไหลตวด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  เป็นไงคะพี่น้อง บรรยากาศฝนตก <laughs> อ้าย ก็เป็นประมาณนี้เลยจ้ะ ฝนตกกะถ่ายให้เบิ่งเนาะ แดดออกกะถ่ายให้เบิ่งเนาะ เอามาแชร์กันจ้าพี่น้อง มาแชร์กันจ้า น้ำ โอ้ย อุ้ย อ้ายอันนี้ ไคแต่ละบ่อนได้เข้ามาใกล้เฮาเนาะ คันซั้นมาเดียกน้ำใส่เฮาได้นี่ พี่น้องเห็นบ่ต้นซากุระเมืองฝรั่ง <laughs> แถวบ้านดานี่มีต้นหนึ่ง ต้นบักใหญ่ แต่ว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าดาสิไปถ่ายอันอยู่สวนที่ว่ามีแต่ต้นดอกซากุระเนี่ย เต็มสวนพี่น้อง เดี๋ยวเฮาย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ ต้นไม้ ดอกอันน่ะสีชมพู ถ้ามันมีหลายๆ ต้นเรียงกันอยู่นี่ ป๊าด งามคักงามแน่เด้นี่พี่น้อง อันนี้ขนาดนางมีต้นเดียวนะ แต่ว่าต้นนางใหญ่ๆ เนาะ ต้นบักใหญ่ต้นนี้นะ มันคนละดอกกันกับดอกอันน่ะมะโนเลีย อันดอกคนละดอกกันเด้อจ้ะ ดอกอันนี้มันเป็นดอกน้อยๆๆๆๆ ติดๆๆๆ กันเป็นช่อเป็นช่อ นี่ ต้นนาง ประมาณนี้ อันนี้คือเป็นช่อๆ พี่น้อง เห็นบ่ นี่ อยู่บ้านเฮามีบ่เนาะแบบนี้เนาะ หรือว่ามีบ่เนาะ หรือว่าจั่งใดเนาะ เห็นไหมคะ อยู่ดนเติบอยู่ อันนี้ก็อยู่ได้ประมาณเป็นเดือนอยู่เด้นี่จ้ะ สวยงามนะคะ นี่ สดชื่น ได้ฮับฝนแล้วก็ อู้ คัก นี่ บ้านเมืองฝรั่งนี่เด้อพี่น้อง จะเป็นบ้านหลังเล็กๆ เล็กๆ เนาะจ้ะ แต่ว่าราคามันก็แพงเด้พี่น้อง ราคามันนี่ อุ้ย หลายแสนเติบอยู่จ้ะ ขนาดหลังน้อยๆ จั่งซี้เนาะจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง ไปเดินเล่น <laughs> บ่แม่นเดินเล่นจ้ะ ไปธุระมา แล้วก็เลยฝนตก ก็เลยมีไอเดียว่าถ่ายคลิปลงไปเลยซะ เอามาแชร์ให้พี่น้องเบิ่งนำกันว่า ฝนตกเมืองฝรั่งนี่มันเป็นจั่งใด ก็ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีจ้า